ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา บ่อยครั้งที่ลูกรู้สึกสงสัยคุณค่าในตนเอง บ่อยครั้งที่ลูกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น จนกลายเป็นการด้อยค่า เพราะคิดว่าตนเองไม่มีค่า ไม่ดีพอและไม่สำคัญ แต่พระคัมภีร์บอกกับลูกว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ ลูกขอบคุณพระบิดาที่ทรงสร้างลูกมาด้วยความรัก ทรงสร้างลูกอย่างมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน ให้ลูกมีเอกลักษณ์ มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร จะไม่มีสิ่งใดมาลดคุณค่าของลูก ให้ต่ำกว่าความจริงที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของลูกได้ ลูกเชื่อว่าลูกถูกสร้างมาอย่างดีแล้ว ลูกจะมองดูตัวเองอย่างที่พระเจ้าอยากให้มอง ลูกจะชื่นชม ยกย่อง ยอมรับ ให้เกียรติ และเห็นคุณค่าของตัวเอง ลูกขอบคุณที่ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงสร้างลูกมาอย่างมีจุดประสงค์ที่ดีเลิศ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1